สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องผู้ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังรายการตัฟซีรุลกุรอานนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการอธิบายอัลกุรอานในโองการที่หกสิบห้าแล้วก็หกสิบหกของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ในครั้งที่แล้วเราได้พูดคุยกันนะครับเราได้ ฟังคำอธิบายจากบรรดานักวิชาการจากบรรดาปวงปราชญ์นะครับในเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์โองการที่หกสิบห้าแล้วก็โองการที่หกสิบหกนะครับแต่ว่า ยังมีประเด็นนะครับที่เราจะได้พูดคุยกันต่อนะครับเราลองไปทวนกันก่อนนะครับว่าโองการ ที่หกสิบห้าแล้วก็โองการที่หกสิบหกนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้พูดเกี่ยวกับอะไรนะครับได้พูดเกี่ยวกับเรื่องใดนะครับไปทวนกันสักนิดหนึ่งพี่น้องใครที่มีพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานก็เปิดดูตามไปด้วยนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมวะละกัดอะลิมตุมุลลซีนะอ์ตะดาว มินกุมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวย้ำเตือนเป็นการเน้นย้ำนะครับบอกว่ายังไงแน่นอนพวกเจ้าเนี่ยก็ทราบดีกับบรรดาผู้ที่ซึ่งละเมิดนะครับบทบัญญัติมิ่งกุมละเมิดนะ บทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขาเนี่ยอยู่ในหมู่พวกเจ้าเนี่ยพวกเจ้ารู้ดีนะครับฟิสซะบะตีในวันเสาร์ นะฟะกุนนาละฮุมและข้าก็ได้กล่าวบอกกับพวกเหล่านั้นกูนูกิรดะตันคอซีอีนพวกเจ้าทั้งหลายจงกลายเป็นลิงที่ต่ำต้อยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในโองการที่หกสิบห้าแล้วก็ต่อด้วยกับโองการที่หกสิบหกนะครับพระองค์ได้กล่าวต่อเลยนะครับบอกว่าวะญะอัลนาฮานะกาลัลลิมาบัยนะยะดัยฮาวะมาคัลฟะฮาวะเมาอิซะตัลลิลมุตตะกีน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟะญะอัลนาฮาแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ให้การลงโทษนะกาลันเยี่ยงนะครับเหมือนกับ บรรดาผู้ที่อยู่ใน ลิมาไบนะฮะลิมาไบนายาไดฮา อยู่อยู่ในยุคอยู่ในสมัยอยู่ต่อหน้าต่อตา นะครับในสมัยนั้นคนในสมัยนั้นวะมาคอลฟาฮาแล้วก็ยุคสมัยถัดมาหลังจากนั้นวะมาอิซะตัลลิลมุตตะกีนเพื่อที่จะให้เป็น ข้อคิดเป็นการเตือนสติกับบรรดาบุคคลที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานักวิชาการก็อธิบายในเรื่องของคำกล่าวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดนะครับกับบรรดาบันิอิสรออีลในตำบลหนึ่งที่ถูกสาปให้กลายเป็นลิงผู้ต่ำต้อยนะครับนักวิชาการก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับยกตัวอย่างเช่นท่านอิหม่ามอัลอาฟีเนี่ยก็ได้อธิบายเอาไว้บรรดากลุ่มชนบันิอิสรออีลนั้นถูกสาปให้กลายเป็นลิงนะครับแล้วก็บางกลุ่มบางพวกก็ถูกสาปให้กลายเป็นสุกรนะครับนักวิชาการบางท่านก็บอกว่าการที่ถูกสาปให้กลายเป็นลิงนั้นเป็นการถูกสาปของบรรดากลุ่มชนบันิอิสรออีลที่เป็นผู้ชายนะครับที่เป็นผู้ชายส่วนคนที่อายุเยอะๆคนที่เป็นคนแก่ๆคนเฒ่าคนแก่ที่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกสาปให้กลายเป็นสุกรนะครับดังนั้นคำพูดตรงนี้ไม่ใช่คำพูดที่เลื่อนลอยนะครับนักวิชาการก็ได้อธิบายการถูกสาปให้กลายเป็นลิงการถูกสาปให้กลายเป็นหมูนั้นนะครับ มันเป็นสิ่ง เป็นสิ่งที่ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้พี่น้องครับ ไม่ได้มีนะครับไม่ได้มีการพูดโดยไร้หลักฐานการพูดโดยไร้สิ่งต่างๆที่จะเป็นข้อพิสูจน์นะครับดังนั้นมนุษย์เนี่ยตามความเข้าใจของมุสลิมตามความเข้าใจของบรรดาผู้ศรัทธาเวลาที่เราได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่มาจากอัลกุรอานเราก็จะเข้าใจได้ว่ามนุษย์นั้นไม่ได้สืบเชื้อสายมาจากลิงมนุษย์นั้นไม่ได้ถูกสืบเชื้อสายมาจากสุกรไม่ใช่นะครับแต่มันตรงกันข้ามมนุษย์นั่นแหละเป็นสิ่งที่ถูกสาปให้กลายไปเป็นลิงที่ต่ำต้อยให้กลายไปเป็นสุกรที่ต่ำต้อยท่านอิบนีอบีฮาเต็มได้รายงานนะครับสายรายงานหนึ่งจากซอฮาบะห์ก็คือท่านอับดุลลอฮ์อิบนีอับบาสบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยการที่เขาได้ถูกสาปเนี่ยอันเนื่องมาจากว่าพวกเขานั้นฝ่าฝืนพวกเขาละเมิดด้วยกับการละเมิดบทบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเขาจับปลาในวันเสาร์เขาได้ถูกสาป ให้กลายเป็นลิงจริงๆนะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสบอกว่าเขาได้ถูกสาปให้กลายเป็นลิงจริงๆจากนั้นพวกเขาก็อะไรครับ พังพินาศนะครับถูกทำลายล้างไป นะครับไม่มีการสืบเชื้อสายมาอีกอันนี้เป็นความเข้าใจของซอฮาบะห์ที่ชื่อว่าอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสท่านอิบนุอบีฮาติมก็ได้นำหยิบยกเรื่องราวแล้วก็สายรายงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะมาบอกดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่จะมาตัดความคิดของบรรดาคนรุ่นใหม่ๆที่บอกว่ามนุษย์เนี่ยสืบสืบเชื้อสายมาจากลิงมนุษย์สืบเชื้อสายมาจากลิงพันธุ์นั้นมาจากลิงพันธุ์นี้อันนี้คือความเข้าใจที่ขัดกับหลักการอิสลามอย่างสิ้นเชิงนะครับดังนั้นเชื่อไม่ได้ ทฤษฎีของวิวัฒนาการเนี่ยเชื่อไม่ได้แล้วก็ต้องปฏิเสธด้วยนี่คือสิ่งที่นักวิชาการได้มอบให้กับเราท่านอิหม่ามอัดดอฮากได้เล่านะครับโดยหยิบยกสายรายงานหนึ่งจากซอฮาบะห์ที่ชื่อว่าอับดุลลาห์อิบนีอับบาสนะครับบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สาปแช่งกลุ่มชนบานีอิสรออีลให้กลายเป็นลิงที่ต่ำต้อยอันเนื่องมาจากความชั่วช้าความเลวทรามของพวกเขาพวกเขากล่าวว่าพวกเขามีชีวิตอยู่บนพื้นแผ่นดินเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้โอกาสที่จะให้พวกเขาเนี่ยมีชีวิตอยู่บนผืนแผ่นดินเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะก็มีการเล่าขานกันนะครับโดยท่านอิหม่ามอัดดอฮะก็หยิบยกมาอธิบายนะครับแล้วก็หยิบยกเอามาในสายรายงานของท่านนะครับบอกว่าการถูกสาปแช่งของ คนกลุ่มนี้เนี่ยถูกสาปแช่งให้กลายเป็นลิงเนี่ยนะครับแล้วก็มีชีวิตอยู่เพียงแค่นะครับไม่เกินสามวัน นะครับโดยที่พวกเขาไม่ได้กินพวกเขาไม่ได้ดื่มพวกเขาไม่ได้มีการสืบพันธุ์แต่ประการใดและก็ความจริงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงนะครับบังเกิดลิงนะครับบังเกิดสุกรแล้วก็สิ่งอื่นๆนะครับบังเกิดบังเกิดขึ้นมาสร้างขึ้นมาภายในหกวันตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวได้ระบุเอาไว้ในคัมภีร์ของพระองค์นี้เป็นการนะครับที่พระองค์ได้ทรงทำให้พวกเขากลุ่มชนบางกลุ่มกลุ่มชนบางพวกเนี่ยอยู่ในรูปร่างของลิงอยู่ในรูปร่างของสุกรเนี่ยและก็เช่นเดียวกันนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำเช่นนี้กับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์พระองค์จะทรงทำให้มันเปลี่ยนไปตามที่พระองค์ได้ทรงประสงค์อันนี้คือคำอธิบายของนักวิชาการนะครับคือคำอธิบายของซะลัฟซอเลห์นะครับท่านอิหม่ามดะฮากได้หยิบยกรายงานนะครับซึ่งมีรายงานจากท่านอับดุลลาห์อิบนุอับบาสประมาณนี้แล้วก็บอกเอาไว้ถูกบันทึกเอาไว้ในตำราของท่านอิหม่ามอัตตบารีนะครับ สองทับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็พี่น้องครับมาดูในคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับในคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงกล่าวเอาไว้ในโองการที่หกสิบหกฟะจะอัลนาฮานะกาลัลลิมาบัยนะยะดัยฮาวะมาคอลฟาฮาเราก็ได้ให้การลงโทษนั้นเป็นเยี่ยงอย่างเป็นแบบนะครับเป็นเยี่ยงอย่างให้เป็นแบบให้เป็นแนวนะครับก็คือการที่พระองค์ได้ทรงทำให้คนกลุ่มชนคนตำบลนี้บรรดากลุ่มชนบานีอิสราเอลในตำบลนี้นะครับเป็นเยี่ยงอย่างเป็นแบบอันเนื่องมาจากว่าพวกเขาละเมิดคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ด้วยกับการที่พวกเขาไปจับปลาในวันเสาร์ นะครับคำว่า นะครับคำว่าลงโทษตรงนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับเอาไว้ นะครับลงโทษเพื่อที่จะให้เป็นเยี่ยงอย่างเนี่ยพระองค์ได้ทรงกล่าวเอาไว้ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกษัตริย์ฟิรอูนพี่น้องจำได้ไหมเกี่ยวข้องกับฟิรอูนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อันนาซิอาตอายะห์ที่ยี่สิบห้า ฟะอะคาฟะอะคซะฮุลลอฮุนะกาลัลอาคิเราะติวัลอูลา ดังนั้นอัลลอฮ์จึงทรงลงโทษพวกเขาเพื่อที่จะให้เป็นแบบเพื่อที่จะให้เป็นเยี่ยงอย่างคำว่านากาลนากาลนะครับเพื่อที่จะให้เป็นแบบเพื่อที่จะให้เป็นเยี่ยงอย่างในโลกนี้นะครับแล้วก็ในโลกหน้าเพื่อที่จะให้มนุษย์เนี่ยได้ศึกษาได้ทำการค้นคว้าวิจัยเลยว่าการถูกสาปแช่งของกลุ่มชนในยุคก่อนการถูกสาปแช่งการถูกสาปของคนในยุคอดีตเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ชัดเจนที่สุด ที่พวกเขาจะต้องรู้และเข้าใจว่านี่คือบทลงโทษสำหรับกลุ่มชนที่ฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสมัยนั้นเพราะอะไรครับไบนายาไดฮะกลุ่มชนในยุคนั้นกลุ่มชนในสมัยนั้นวะมาคอลฟะฮาและก็สมัยหลังจากนั้นถัดจากนั้น ดังนั้นสิ่งที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในตำบลนั้นกลุ่มชนของบันิอิสราเอลในตำบลเนี่ยมันคือแบบที่จะเตือนแล้วก็พยายามที่จะทำให้คนในตำบลนี้ได้รู้ว่าถ้าหากว่าพวกเจ้าทั้งหลายยังฝ่าฝืนยังละเมิดคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกแล้วแล้วก็ พวกเจ้าก็จะโดนเหมือนกับบรรพบุรุษของพวกเจ้านะคนในยุคนั้นก็เห็นแล้วก็มันก็เป็นข้อตักเตือนให้กับคนในยุคต่อมาได้เห็นได้ศึกษาเป็นกรณีศึกษาดังนั้นท่านอับดุลลอฮ์อิบนีอับบาสได้กล่าวนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกการลงโทษนะครับเป็นข้อที่ผู้ศรัทธาจะต้องเก็บมาคิดเพื่อที่จะให้เป็นเยี่ยงเป็นอย่างนะครับให้กับคนที่อยู่รอบๆให้กับคนที่ศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นตำบลนั้นนะครับหรือตำบลใดก็ตามท่านอับดุลลอฮ์อิบนีอับบาสหยิบยกอายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์อัลซูเราะห์อัลอะกอฟนะครับอายะห์ที่ยี่สิบเจ็ดวะละกอดอะฮลักนามาฮาวละกุมมินัลกุรออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกแน่นอนเราได้ทำลายหมู่บ้านที่อยู่รอบๆพวกเจ้าคำว่าอัลกุรอตรงนี้หมายถึงตำบลหรือหมู่บ้านนะครับหรือเมืองใหญ่ๆนะครับ วะซัรรฟนัลอาวะซัรรฟนัลอายาติละอัลละฮุมยัรญิอูน นะ และเราก็ได้กระทำการแจกแจงสัญญาณต่างๆหลายต่อหลายครั้งละอัลละฮุมยารญิอูนหวังว่าพวกเขาจะได้กลับมาสำนึก นะครับหวังว่าพวกเขาจะได้กลับมาสำนึกท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสหยิบยกอายะห์นี้มาอธิบายบอกว่าในเรื่องของการที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงโทษกลุ่มชนนี้ลงลงโทษคนตำบลนั้นเพื่อที่จะให้เป็นแบบอย่างเพื่อที่จะให้เป็นเยี่ยงอย่างกับผู้คนที่อยู่โดยรอบกับบรรดาผู้คนที่อาศัยอยู่โดยรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในเผ่าในตระกูลในตำบลอื่นๆนะครับที่อยู่รายล้อมตำบลนี้ให้เขาได้เห็นเป็นตัวอย่างว่านี่นะตำบลนี้โดนมาแล้วนะครับคนครัวนี้คนบ้านนี้โดนมาแล้วอย่าให้มันเกิดขึ้นกับคนในในตำบลของของของตัวเองอีกดังนั้นนี่แหละครับเป็นการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงให้ข้อคิดเรื่องของการลงโทษกับกลุ่มชนหนึ่งเพื่อที่จะให้กลุ่มชนอีกกลุ่มชนหนึ่งเนี่ยได้เก็บไปคิดพินิจพิจารณาไม่ว่าจะอยู่ในสมัยนั้นไม่ว่าจะอยู่หลังจากสมัยนั้นว่าคนในตำบลของคุณเนี่ยโดนแบบนี้กันมาแล้วนะครับเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับคนรุ่นหลังๆนะครับด้วยกับเหตุนี้เองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงใช้คำว่าเมาอิซะตุน ให้เป็นแง่คิดให้เป็นข้อตักเตือนหรือเป็นอนุสติเตือนใจแก่บรรดาผู้ที่มีความยำเกรงทั้งหลายในที่นี้ก็คือเป็นการสำทับเป็นการตักเตือนนะครับคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เกิดขึ้นกับคนในยุคนั้นนะครับให้เกิดขึ้นกับคนในยุคนั้นเพื่อที่คนยุคหลังจะได้กลับมาพินิจพิจารณาได้มีความยำเกรงแล้วก็ไม่หลงถลำไปกระทำเช่นนั้นอีกนะครับท่านอิหม่ามอบูอับดุลลาห์นะครับ อิบนุบัตตอท่านได้รายงานเอาไว้นะครับมีสายรายงานหะดีษมาจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวเอาไว้บอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาตัร ลาตัรตะกิบูมา มารตะกะบะติลยะฮูดุ ฟะตัสตะฮิลลู มะฮาริมัลลอฮุบิอัดนัลจัลบิอัดนัลฮยัลนะครับ ในบางริวายะนะครับก็อ่านว่าบิอัดนัลฮิยัลนะครับ ในโองการนี้บอกว่ายังไงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวเอาไว้ในประโยคนี้ว่ายังไงพี่น้องลองมาดูนะครับลาตัรตะกีบูพวกเจ้าทั้งหลายจงอย่าได้กระทำมารตะกะบะติลยะฮูดูเช่นที่บรรดากลุ่มชนชาวยิวได้เคยกระทำเอาไว้ ฟาตัสตะฟาตัส ตะฮิลลูมะฮาริมัลลอฮ์ซึ่งพวกเขาได้กระทำในสิ่งที่ อนุมัติทำอนุมัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเอาไว้ อันตรายนะครับใครที่ทำให้ของฮาลาลเป็นของฮารอมหรือของฮารอมเป็นของฮาลาลเนี่ยอันตรายบิอะดะนัลฮิยันด้วยกับเล่ห์กลเพทุบาย นะครับอัลลอฮ์ขอมาอัฟครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งห้ามเอาไว้ลาตารตะลาตารตะกิบูพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ไปลอกเลียนแบบอย่าได้ไปทำตามบรรดากลุ่มชนมารตะกะบะติลยะฮูด นะกับกลุ่มชนที่เป็นชาวยิวที่เขาได้เคยปฏิบัติที่เขาได้เคยทำเอาไว้พวกนี้ทำอะไรฟาตัสตะฮิลลู ทำของฮาลาลมาฮาริมัลลอฮ์ในขณะที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงห้ามเอาไว้ บิอะดะนัลฮิยัล นะครับ ด้วยกับการใช้เล่ห์เพทุบายต่างๆเหมือนกับกลุ่มชนชาวยิวที่ถูกกล่าวในโองการที่หกสิบห้า หกสิบหกเห็นไหมครับพวกนี้ถูกห้ามถูกสั่งห้ามจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นกฎหมายเลยเป็นกฎบัญญัติเป็นบทบัญญัติเลยบอกว่าห้ามจับปลาในวันเสาร์พวกนี้ไม่จับ นะครับพวกนี้ไม่ลงน้ำจับปลาแต่อย่างใดพวกนี้เอาเขาเรียกว่าเอาเอากับดักไปดักปลาเอาไว้รอตะวันตกดินพวกนี้ก็มาจับปลาขึ้นไปเพราะถือว่าตะวันตกดินไปแล้วไม่ใช่วันเสาร์แล้วนะครับเขาเรียกว่า พวกที่มีเล่ห์เหลี่ยมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้น พี่น้องทั้งหลายที่เป็นผู้ยำเกรงพี่น้องที่เป็นผู้ที่ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโองการนี้เป็นโองการที่จะมาคอยปรามกับบรรดาผู้ที่พยายามใช้สติปัญญาใช้เล่ห์เพทุบายในการที่จะเปลี่ยนแปลงบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการกระทำเช่นนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่จะเป็นเหตุให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยโกรธกริ้วและอาจจะเป็นเหตุทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงโทษนะครับพวกเราได้เช่นเดียวกันนะดังนั้นพี่น้องครับนี่คือคำสั่งห้ามจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ได้กล่าวอย่าไปปฏิบัติอย่าไปลอกเลียนอย่าไปทำตามกับบรรดากลุ่มชนชาวยะฮูดซึ่งเขาเนี่ยพยายามใช้เล่ห์เพทุบายในการที่จะทำของฮาลาลให้เป็นของฮารอมทำของฮารอมให้เป็นของฮาลาลมันเกิดขึ้นมาแล้วในกลุ่มชนยุคก่อนๆคนชาวยะฮูดพวกบานีอิสราเอลทำให้เห็นเป็นแบบอย่างแล้วและพวกเขาก็ถูกลงโทษให้เห็นเป็นแบบอย่างแล้วเช่นเดียวกันวันนี้พวกเราผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงจำเป็นจะต้องออกห่างพฤติกรรมการกระทำ ที่มันจะไปละไม้คล้ายคลึงกับบรรดากลุ่มชนบานีอิสราเอลกลุ่มชนชาวยิวที่ถูกกล่าวเอาไว้ในโองการนี้พี่น้องครับเตือนตัวเองเตือนพวกเราทุกคนด้วยความรักความห่วงใยนะครับเพื่อที่ไม่ให้พวกเรานั้นจะไป ไปอะไรครับไปถลำเข้าไปสู่การกระทำนะครับที่มันมีความละม้ายคล้ายคลึงกับบรรดากลุ่มชนชาวยิวดังนั้นจำเป็นนะพี่น้องพี่น้องจะต้องเรียนรู้พี่น้องจะต้องศึกษาว่าคุณลักษณะของบรรดากลุ่มชนชาวยิวในอดีตที่ถูกอัลลอฮ์กล่าวเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นเป็นอย่างไรเพื่อที่พวกเราจะได้ไม่ไปทำแบบเขาไม่ได้ไปไม่พวกเราจะได้ไม่ไปเรียนแบบเขาไม่ทำตัวละไม้คล้ายคลึงกับพวกเขาฝากเอาไว้เป็นบทเรียนแต่เพียงเท่านี้แหละครับอินชาอัลลอฮ์หวังว่าเราคงจะได้มีโอกาสกลับมาพบแล้วก็พูดคุยกันใหม่ในครั้งต่อไปครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม